สวัสดีค่ะ พบกับพอดแคสต์นะคะ แล้วก็กับหนังสือเสียงนะคะ ที่ชื่อว่าคุณจักรวาลสุดโหด สอนคำพูดเจ๋งๆ ให้ผมแบบนี้ หนี้ 20 ล้านถึงหายไปค่ะ ผู้เขียนนะคะ เขียนโดยคุณโคอิเกะฮิโรชิ ผู้แปลคุณอภิญญาเตชบุญไพศาลค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับวายนะคะ กับสตูดิโอนะคะ ที่ชื่อว่า Stay with Present Studio ค่ะ ขณะที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด ผมก็ได้พบกับจอมโหด ผู้มีสีหน้ามาดมั่นอีกครั้ง เมื่อ 12 ปีก่อน ชีวิตผมเกือบต้องพังทลายเพราะความฝันของตัวเอง ผมใช้เวลา 7 ปีเก็บหอมรอมริบเงิน แล้วไปลงทุนเปิดร้านเสื้อผ้าที่บ้านเกิด ทั้งที่มันเป็นร้านในฝันของผมนะ แต่สินค้ากลับขายไม่ออกและไร้วี่แววลูกค้า ผมไม่อยากเลิกกิจการจึงไปกู้เงินมาเพื่อประคับประคองร้านที่ตัวเองเคยฝันไว้ ตอนแรกผมไปกู้เงินจากธนาคาร แต่พอเงินเริ่มไม่พอ ผมก็ไปกู้จากสถาบันการเงินอื่นด้วย ท้ายที่สุดก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง พอรู้ตัวอีกทีก็เป็นหนี้กว่า 20 ล้านเยนแล้ว ไม่ว่าผมจะปรึกษากับทนายสักกี่คน คำแนะนำมีเพียงว่าคงต้องยอมเป็นบุคคลล้มละลายเท่านั้นแหละ ทุกคนล้วนบอกให้ทำใจ ผมก็บอกกับตัวเองเช่นนั้น น้ำตาก็ไหลพรากออกมา แต่ตายไปซะอาจจะสบายกว่าก็ได้ ผมคิดแบบนั้น แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าผู้ค้ำประกันเงินกู้ของผมคือพ่อแม่ เพราะฉะนั้นผมจะตายไม่ได้ ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดี คืนนั้นขณะที่ผมกำลังร้องไห้อยู่ในห้องอาบน้ำ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นลงก็ดีนะสิ ทันทีที่พูดจบ ผมก็ได้ยินเสียงใครบางคนเอ่ยขึ้น อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้นะ เสียงนั้นคล้ายกับดังมาจากในใจผม ขณะที่ตัวชุ่มโชกไปด้วยน้ำอุ่นจากฝักบัวและน้ำตา ผมก็พึมพำอย่างแผ่วเบาว่า ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว ช่วยผมทีเถอะพระเจ้า ปู่ย่าตาทวด ใครก็ได้ จักรวาล และในตอนนั้นเอง เฮ้ย โคอิเกะ นายเรียกฉันเหรอ โคอิเกะตกใจ เอ๊ะ ไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โคอิเกะบอก ไม่ได้เจอกันนานงั้นเหรอ ผมไม่รู้จักคุณ กรุณากลับไปเถอะครับ นายอุตส่าห์คิดมุกสนุกสนุกได้ทั้งที ถ้ายอมแพ้ตอนนี้ก็เสียดายแย่สิ โคอิเกะตอบ มามุกงั้นเหรอ แต่คุณเป็นใครครับ ฉันเหรอ เมื่อกี้นายก็เรียกชื่อฉันนี่นา จักรวาลไงล่ะ โคอิเกะตอบว่า หา จักรวาลเนี่ยนะ อันที่จริงฉันเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารของจักรวาลนะ ในเมื่อเรียกฉันมาแล้ว นายก็คงจะลงมือทำจริงๆสินะ โคอิเกะตอบว่า เอ๊ะ ทำอะไรครับ คุณจักรวาลบอกว่า อะไรงั้นเหรอ ก็นายจะสั่งความปรารถนากับจักรวาล ถึงได้เรียกฉันมาไม่ใช่เหรอ โคอิเกะบอก สั่งความปรารถนา มันคืออะไรครับ คุณจักรวาลบอก นี่นำเอานายสมองฝ่อไปแล้วหรือไง การสั่งความปรารถนาก็คือ การที่ฉันเอาความปรารถนาของนายไปส่งให้จักรวาล เพื่อขอให้จักรวาลช่วยทำให้มันเป็นจริงไงล่ะ โคอิเกะตอบ ความปรารถนา จะให้ผมบอกความปรารถนากับจักรวาลเนี่ยนะ นี่ไม่ใช่เวลามาอธิษฐานกับดวงดาวนะครับ ทางเลือกในชีวิตผมเหลือแค่ตาย ไม่ก็เป็นคนเล่ร่อนแล้ว คุณจักรวาลตอบ คนเล่ร่อนงั้นเหรอ ไม่เลวนี่ เป็นคนเล่ร่อน เพราะติดหนี้ 20 ล้านเยน จากนั้นชีวิตก็พลิกผันครั้งใหญ่ โคอิเกะ นายนี่คิดมุกเก่งเหมือนกันแฮะ โคอิเกะตอบ เปล่านะ ผมไม่ได้เล่นมุก ผมเหลือทางเลือกนี้จริงๆ คุณจักรวาลตอบว่า ฉันบอกแล้วไงว่าการสั่งความปรารถนาจะทำให้ชีวิตนายพลิกผันครั้งใหญ่ โคอิเกะตอบว่า เอ๊ะ หมายความว่าชีวิตของผมหลังจากนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลหรอครับ คุณจักรวาลตอบ ชีวิตเปลี่ยนแปลงเองไม่ได้หรอก นายต้องลงมือเปลี่ยนมันต่างหาก เพราะงั้นนายเลยนึกถึงฉันไม่ใช่เหรอ โคอิเกะบอกว่า เอ๊ะ ผมนึกถึงคุณนะเหรอ ผมยังไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำไป คุณจักรวาลตอบว่า โธ่ ตกลงว่าจะสั่งหรือไม่สั่ง ฉันจะทำให้ความปรารถนาทุกเรื่องของนายสมหวัง เพราะงั้นรีบๆตัดสินใจสักที โคอิเกะตอบว่า ได้ทุกเรื่องจริงๆเหรอครับ งั้นช่วยผมด้วยนะครับ ผมอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เอ๊ะ แต่ผมขอไม่เป็นคนเล่ร่อนนะครับ คุณจะช่วยผมสมหวังได้จริงๆหรือครับ คุณจักรวาลตอบว่า แน่นอน จักรวาลพูดแล้วไม่คืนคำหรอก ถ้านายรักษากฎได้แล้วก็ โคอิเกะตอบว่า กฎอะไรครับ ถ้ามันช่วยผมหลุดพ้นจากสถานการณ์ตอนนี้ได้แล้วก็ ผมยินดีทำทุกอย่าง นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา การสอนอันเข้มงวดของคุณจักรวาลจอมโหด ผู้มีสีหน้ามาดมั่นก็เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ผมเรียนรู้วิธีทำให้ความปรารถนาเป็นจริงจากเขา และลงมือปฏิบัติตามทุกวัน ผมก็สามารถใช้หนี้ 20 ล้านเยนได้หมดภายในเวลา 9 ปี ผมมีครอบครัวที่อบอุ่น และได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุข มันเป็นสิ่งที่ตัวผมในตอนนี้ไม่มีทางจินตนาการได้เลย สุดยอดไปเลยคุณจักรวาล วันนี้จบแล้วนะคะกับการเกริ่นนำกับหนังสือที่ชื่อว่าคุณจักรวาลสุดโหดสอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้หนี้ 20 ล้านถึงหายไปมาพบกับบทที่ 1 ในตอนถัดไปนะคะวันนี้คืนนี้และตอนนี้นอนหลับฝันดีอยู่กับ Channel Stay with Present Studio ค่ะกับ Y Minim Positive Accessory พลังงานดีๆเริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ